สุดเลย
ลงตีน ทำหมดเลย
สุดมือแล้ว
นี่เป็นมันเทียนนะครับ หลุมลึกมากๆ เลยหลุมครับ ดูประมาณเกือบ 1 เมตรแล้วครับนี่ ก็มีอาหารตามป่านะครับ มันเทียน มีทุกอย่างนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่าป่าก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้รากไม้ วันนี้พาแม่บ้านมาขุดมันนะครับ มาขุดมันเทียนป่า มันป่านะครับ อันนี้ก็ความยาวก็น่าจะประมาณ 50 ถึง 60 เซนนะครับ ตัวนี้ 50 ถึง 60 เซนนะครับ ก็ต้องใช้ความพยายามในการขุดอย่างมากเลยครับ เพราะว่ามันขุดยากครับ ขุดยังไงให้ได้รากยาวๆ มา เพื่อดูความสวยงามนะครับ ของมันเทียนนะครับ ก็ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหม ได้มาประมาณไหน ลึกนะครับ ลึก แต่ถ้าดินอุดมสมบูรณ์ก็น่าจะใหญ่พอสมควรนะครับ เกือบ 6 หุน 7 หุนครับ ใหญ่ ได้มาแล้วนะครับ ความยาวก็ มันจะอาบดะเด้งนะ นับคืบครับ คืบหนึ่งก็ประมาณ 25 20 กว่าๆ นะครับ สอง หนึ่ง สอง สาม โอ้โห 60 เซนนะครับตัวนี้ อันนี้ความยาว 60 เซนนะครับ ต้องใช้ความพยายามในการขุดอย่างมากนะครับตัวนี้